ตื่นเช้ามามาเบิ่งเฟซพี่น้องเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งของหัวหน้าบอยศิริชัย ที่โพสต์ไปเมื่อ สิบเอ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมาในเฟซในเพจของบอยศิริชัยบอกว่าถามหาแต่พลังบวก บัดพลังลบในตัวเองเจ้าของบ่ขนไปถิ่มจักเทื่อ ศูนย์ว่าซั่นมีเฟซอวตารพี่น้องมาคอมเมนต์ในโพสต์ของบอยศิริชัย บางคอมเมนต์ก็เป็นตาศูนย์เด้พี่น้อง เป็นต้นว่าฝากแหน่เด้อน้องแอน พี่คิดว่าน้องไปกันบ่รอดดอก ต่างคนต่างก็บ่มีเวลาให้กัน ผู้ชายก็งอนเก่ง ถ้าเป็นแบบนี้พี่เชื่อว่า เดี๋ยวก็มีใหม่ต่างคนก็ต่างไปบ่มีเวลาให้กัน คนเก่าแอนเขาก็ยังดูแลแอนได้ดีกว่านี้เลย ทำทุกอย่างให้อยากให้น้องกลับมาคบกับน้องจุดๆๆคือเก่าอยู่นะ น้องจะได้มีคนดูแลในทุกๆเรื่องสิได้บ่เมื่อย คอมเมนต์นี่เป็นตาสูนบ่พี่น้อง แต่งงานแต่งการกันไปแล้วเนาะพี่น้องก็น่าสิจบได้แล้ว คนที่บางสั่งยุยุให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แต่งให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แม่นอยู่เขาแยกกันทำงานบ่มีเวลาให้กันก็คิดบ่ว่ามื้อหลังเขาอาจสิมาร่วมกันอยู่วงเดียวกันก็ได้ นี่ขนาดแต่งงานกันไปแล้วเด้พี่น้อง แต่ก่อนหน้านั้นก็อาจสิมองเป็นอย่างอื่นได้แต่ตอนนี้เขาเป็นคู่ผัวตัวเมียกันแล้ว ก็ยังมีคอมเมนต์แบบนี้อยู่ ก็เป็นคนที่หวังดีประสงค์ร้ายก็ก็ว่าได้เนาะพี่น้อง แต่ที่เขามาโพสต์เขามาคอมเมนต์ก็เป็นเฟซอวตารก็คือบ่ฮู้ตัวตนสร้างเฟซขึ้นมาบ่มีรูปโปรไฟล์หรือเอาโปรไฟล์รูปการ์ตูนอิหยังใส่ เข้ามาคอมเมนต์ในทางยุแยงกับตะแคงหัว ในทำนองยุแยงให้ศิลปินเขาผิดกันให้แอนบอยเขาผิดกัน แบบนี้ก็เป็นตาสูนอยู่เนาะพี่น้อง ถ้าไผเป็นบอสบอยก็น่าสิสูนฮู้ไปเบิดเรื่องศิลปินฮู้ฮอดว่าเขาเป็นจั่งใดแต่เนื้อในแท้ๆที่เขาอยู่นำกัน เขาตกลงกันจั่งใดเขาคุยกันจั่งใดเจ้าสิไปฮู้บ่ปานอยู่บ้านเดียวกันกับเขาอยู่ห้องเดียวกันกับเขา แต่การโพสต์การมาคอมเมนต์แบบนี้ก็บ่สามารถไปเฮ็ดเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้ดอก แต่ว่าคนคนที่ถูกคอมเมนต์เรื่อยๆดู๋ๆแบบนี้มันก็มีอารมณ์ได้ เพราะศิลปินเขาก็เป็นคนธรรมดาคือเรา แค่เขาเป็นงานที่สร้างความบันเทิง บางเทื่อก็บ่อยากออกมาตอบโต้ถ้าเกินทน ก็ออกมาระบายกับแฟนๆ เอฟ ซี แบบหัวหน้าบอยศิริชัย แต่ถ้ามองแบบเป็นกลางๆ คนเราก็ต้องมีคนฮักและก็มีคนซังสิให้คนฮักเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปบ่ได้ ให้คนซังเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปบ่ได้ ตราบใดที่ยังมีคนฮักเราหลายกว่าคนซังก็ต้องปล่อยวางปล่อยให้มันผ่านพ้นไป จั่งใดคนที่บ่มักเราแม่นเฮ็ดดีปานใดเขาก็บ่มัก แต่คนที่ฮักเราแม่นเฮ็ดบ่ดีเฮ็ดผิดพลาดก็พยายามแก้ไขให้โอกาส ฉะนั้นเราก็มองคอมเมนต์ของคนที่ฮักเราหลายกว่าไปเบิ่งคอมเมนต์ที่ พยายามทำลายบ่สร้างสรรค์ก็สิเสียสุขภาพจิตซื่อๆเนาะพี่น้อง